เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะแบบ เป็นเม็ดเม็ดอ่ะใช่เป็นเม็ด
เป็นเม็ดเม็ด
หลายๆเม็ด
คล้ายๆเหมือน
เป็นแบบ
เหมือนปะปะการังป้า
ใช่หัว
ปะการัง
คือแบบสมองอะไรอย่างเงี้ย
เออสมอง
แต่สีเขียวนะ
ส
สวัสดีค่ะ พวกเราตู้ซ่อนหมี
สวัสดีค่ะบีบอลเลอร์ ที เอส เอ็ม ค่ะ
สวัสดีจ้าแม็กกี้ ที เอส เอ็ม จ้า
สวัสดีค่ะ สนุก ที เอส เอ็ม ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเม ที เอส เอ็ม ค่ะ
อ้าววันนี้แนะนำตัวแบบใหม่แบบสับ
ใช่ค่ะ
ให้มันเข้ากับบรรยากาศนิดนึง
ใช่
เพราะว่าวันนี้เรามี guest มาอีกแล้ว มันรสมันปังมาก แล้วบอกว่าแบบ guest ที่มาวันนี้ต้องเป็นอะไรที่สดใหม่มาก เป็นศิลปินน้องใหม่ไม่พอยังใหม่มากสำหรับตู้ซ่อนหมีเพราะเราไม่เคยเจอเขามาก่อน และบอกเลยว่าออฟฟิศแตกตั้งแต่เดินเข้ามา เพราะว่ารังสีออร่ามันเปล่งประกายมากจริงๆ
แรงมาก
พี่เคยเต้นเพลงของเขาใน challenge ถ่ายท่าเต้น
แล้วบีรู้ตัวไหมบีรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้
อ่ะบีเคยเต้นเพลงเขาแล้วเพลงที่บีเคยเต้นคือเพลงโลเล
โอ้ยใจมันเลอะเลยเลอะเลย
และ guest ของเราวันนี้คือวง ATLAS ขอต้อนรับ ATLAS นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
สวัสดีครับจูเนียร์ ATLAS ครับ
สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับ
สวัสดีครับเออร์วิน ATLAS ครับ
สวัสดีครับไนซ์ ATLAS ครับ
สวัสดีครับไทย ATLAS ครับ
สวัสดีครับมิววัน ATLAS ครับ
สวัสดีครับเจ ATLAS ครับ
เอ้ย มีดึงคนสุดท้ายท่าไหนท่ามันเป็นยังไงนะ ขอดู
เป็นอย่างนี้ครับพี่
อันนี้คือมาจาก
เป็นตัว A ครึ่งหนึ่ง
เอาตัวเอ
แล้วก็เป็นปีกด้วยครับ เป็นปีก
สองอันเป็นปีกด้วยอ่างั้นเดี๋ยวต้องอธิบายเล่าให้ฟังหน่อยแล้วว่า ATLAS มีที่มาที่ไปยังไงบ้างทำไมถึง ATLAS
อย่างอย่างแรกเลยนะครับ คือ ATLAS เนี่ยหลายคนเข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นแผนที่อะไรอย่างนี้ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเจ็ดคนเนี่ยเหมือนส่วนประกอบของแผนที่แผนหนึ่งพอมารวมกันจึงเกิดการเดินทางเกิดขึ้นครับใช่ทีนี้ ATLAS เนี่ยพอพอเรามารวมกันกลายเป็นการเดินทางละชื่อแฟนคลับเราเลยกลายเป็นคำว่าเอลิสซึ่งในภาษาลาตินเนี่ยมันแปลว่าปีกครับใช่สัญลักษณ์เราก็เลยเป็นทั้งตัว A แล้วก็ปีกในธาตุเดียว
ATLAS มีผลงานอะไรยังไงบ้างคะก่อนหน้านี้ที่แบบเออหลายคนที่น่าจะแบบรู้จักกันแล้ววันนี้มีอะไรจะมาแบบแนะนำ
ตอนนี้พวกเราก็มี สี่ ซิงเกิลนะครับผมเป็น debut single คือเอ่อ Mayday Mayday Second single คือ Lole แล้วก็มีคุยแก้เหงา แล้วก็ My Treasure ครับผม
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา
ซึ่งพอทุกเพลงที่ชอบ เอ็ม วี แล้วพี่ไปดูมาทุกอันแล้วชอบมาก
จริงจริงจริง
อ่ะและแน่นอนว่าเขามาที่ช่องเราวันนี้เราก็จะมี challenge มาให้ทำ
อุ้ย
เขามาเจ็ดคนวันนี้ของเรามีสี่คนแต่เดี๋ยวเราจะ
แบ่งอ๋อ
แบ่งออกเป็นทีมทีมทั้งหมดสี่ทีม
สี่
ใช่
แล้วเสียงดังทำไมอ่ะแม่
และให้ทำ challenge ร่วมกัน อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นจะไปเล่น challenge เนื่องจากว่าคนเราเยอะมากใช่ป่ะเราจะต้องแบ่งทีมนะเดี๋ยวจะให้แบ่งจับคู่กันเป็นคู่คู่และอาจจะต้องมีคนเดียวที่เสียสละอยู่คนเดียวอาจจะต้องเป็นคนที่แบบมีความสามารถรอบด้านนิดนึงเออเพราะไม่มีคนช่วย
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา
อ้าวโอเค
สวัสดีครับ
คู่แรกนะจ๊ะอ่ะนี่ก็คือแนะนำตัวกันก่อนเลยนี่คือพี่ใหญ่ของฝั่ง ATLAS และอันนี้ก็คือพี่ใหญ่ของฝั่งตู้ซ่อนหมีจ้า
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา
และอันนี้เป็นคู่ที่สองนะจ๊ะก็คือเจษกับมิวออนนะจะต้องทำงานร่วมกับพี่นุกนะอันนี้คือพี่นุก
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันก่อน
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา
น่ากลัวมากทีมนี้คือคึกคักยิ่ง ตอนแรกเราจะแบ่งออกเป็นสี่แต่เนื่องจากเวลาเรากระชั้นชิดแล้วเราจะรู้สึกว่าอยากเห็น combination การรวมตัวกันแบบให้มันแตกแตนไปเลย คราวนี้เราก็เลยได้ ATLAS มาถึงสี่คนนะอ่ะส่วนฝั่งนี้ก็คือตัวแทนของตู้ซ่อนหมีที่เราต้องมาทำงานร่วมกัน
สวัสดีค่ะ
เป็นพี่บีกับพี่แม็กกี้นะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
สาวสวยของเรา
ใช่สวยมากด้วย
แต่พอผู้ชายมาปากมันเติมหน้าไม่หยุด
อุ้ยกันซีนนะกันซีนกันซีน
อ่ะก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge challenge ที่หนึ่งที่เราเคยทำมาแล้ว เมย์เคยเล่นมาแล้วด้วยแต่ว่าจูเนียร์ไม่เคย
ใช่
น้องรู้แล้วว่าคือ challenge อะไร
โอเค
นะ challenge ที่จะให้มาทำกันวันนี้ก็คือ challenge ท้าให้คลำ
ท้าให้คลำว้าว
อ่ะแต่คราวนี้เราจะให้คำของที่อยู่ในกล่องโดยที่จะแบ่งทีละฝั่งจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็น ATLAS จะได้คลำก่อน
อืม
แล้วฝั่งตู้ซ่อนหมีต้องเป็นคนทายโดยที่ต้องปิดตากติกาเหมือนเดิมเดี๋ยวจะสลับกันเป็นคนคลำและเป็นคนทาย
Yeah.
อ่าเดี๋ยวลองไปฟังกติกากันก่อนไหมว่ากติกาเป็นยังไง
ได้ครับผม
โอเค
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา
โอเคสำหรับกติกาง่ายๆเหมือนเดิมก็คือเราจะผลัดกันให้คนหนึงเป็นคนทายและคนหนึงเป็นคนคลำเนาะถ้าใครที่เป็นคนทายก่อนก็จะต้องปิดตาไว้
อืม
คนที่เป็นคนคลำจะมองไม่เห็นของในกล่องเอามือล้วงเข้าไปอย่างเดียวเรามีเวลาสองนาทีในการคลำและอธิบายรูปพรรณสันฐานสิ่งที่เราสัมผัสได้
ได้
มีสี่คนก็ผลัดกันคลำเลย
ได้เลย
และพอหมดเวลาแล้วฝั่งที่ใส่ผ้าปิดตามีสิทธิ์ถามคำถาม yes no question ในเวลาหนึ่งนาที
ค่ะ
อ่าถามถึงวิธีการใช้งานถามถึงข้อมูลต่างๆได้
อ่าฮะ
เนาะซึ่งเราก็จะไม่รู้หรอกว่าคนที่คลำมันรู้จริงหรือไม่รู้จริง
อืม
เนาะแล้วเราต้องหาคำตอบดูว่าของสิ่งนั้นคืออะไร
อืม
และเดี๋ยวจะให้สลับหน้าที่กัน
โอเค
โอเคเข้าใจกติกานะคะ
เข้าใจค่ะ
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ ต้องให้ได้เธอมา
พร้อมนะเมย์
ครับ
โอเค จูเนียร์พร้อม
สู้
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ
เฮ้ย
ๆเอ้ย ยังไง
มีความเป็นเส้นเส้น
เป็นเส้น
ยังนุ่ม มีเป็นเส้น
อ่าตรงตรงตรงหัวมันจะจะจะเป็นพลาสติก
ใช่พลาสติก
พลาสติกแข็งแข็ง
เฮ้ย ไม่มีอะไรในหัวเลยอะ
แล้วก็ มีมีรูตรงหัวด้วย
มีรูตรง
มีรูตรงหัวอาจจะไว้เสียบหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ
พูดออกมาพูดออกมา
มีความเป็นกลมๆและมีเส้นด้วยมีกลม
เป็นกลมๆเป็นเส้น และยาวด้วยเหรอ
และยาว
รู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
君の虜になってしまえばきっと
เฮ้ย
คิมิโนโตะเฉย
ขนาดมันกำลังพอดีมือครับ
พอดีมือ
ใช่จับแล้วแบบเหมือนสิ่งที่คุ้นเคยเออ
รู้ว่ามันคืออะไรแต่ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่า
ที่ไหนอะไรอย่างนี้ได้นะ น่าจะอยู่ที่ไหน
น่าจะอยู่เนี่ยแบบห้องห้องน้ำ
ห้องน้ำ
หรือไม่ก็ห้องเก็บเก็บของอะไรพวกเนี้ยครับ
ห้องน้ำห้องเก็บของเป็นเส้นแข็งแข็งยาวๆเหรอคะ เป็นตอ
ผมผมคิดว่าสิ่งนี้น่าจะอยู่ในแถวโซนบ้าน
ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็นที่ไหนไม่รู้น่าจะตู้เย็นละ
ก็น่าจะเป็นเครื่องใช้ที่
ในบ้านในบ้าน
เออสามารถใช้ได้ในห้องน้ำห้องนอนห้องได้ทุกห้องเลย
ใช้ได้ทุกที่ได้ได้ทุกที่เลย
หมดเวลาจ้า
โอเค
อ่าวันนี้หมดเวลาเมย์เปิดภาพติดตามไม่ได้นะ
โอเค
หมดเวลาจ้า
ผมว่าพี่ได้
หมดเวลาจ้าให้ข้อมูลไปเยอะพอสมควรใช่ไหม
เฮ้ยถ้าพี่ตอบไม่ได้จะโดนด่าไหมอ่ะ
แต่นุกมีสิทธิ์หนึ่งนาทีที่จะยิงคำถาม yes no question
ก็คือห้ามเปิดตาเนาะ
ห้ามเปิดตาถามคำถามได้นะพร้อมแล้วหนึ่งนาทีเริ่มค่ะ
เอ่อเป็นของชิ้นเล็กใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
คิดว่าเป็นของใช้ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เป็นที่ไว้เสียบกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
ฮะ ใหญ่กว่าไม้บรรทัดเหรอคะ ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีป้า ยู เอส บี อะไรอย่างงี้ เทคโนโลยีป้า ยู เอส บี อะไรอย่างงี้
ไม่
อะไรอ่ะ
เอ่อ เป็นของที่ใช้ทำความสะอาดใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ฮะ
เอ่อ เอาไว้ทำความสะอาดพื้นผิวใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
เอ่อ อะไรวะแบบยังไม่เห็นรู้เลยอ่ะ อ๋ออ๋อเออเอาไว้ขัดได้ใช่ไหมฮะ
ใช่นะ ใช่
มีความหย่อยๆ ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
มันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> มันเรียกว่าอะไรนะ
อยู่ในห้องครัวใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่วะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยเอาแล้วไง
ทั้งหมดมันจับอยู่ในมือได้แบบอย่างนี้เลยใช่ไหม อย่างนี้เลย แบบอยู่ในกำมือเราได้แบบอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ไม่ได้แหละ มือผมใหญ่อะมันก็ต้องได้ดิ
อ๋อมันก็ได้ใช่ไหม
เออ เกี่ยวกับความสะอาดทำความสะอาดหรือเปล่า
ใช่
ไม่รู้
โอเคโอเคได้อยู่
หมดเวลา
เฮ้ยไม่รู้ยังไม่รู้เลย
หมดเวลา
เฮ้ย
หมด
พี่ขอโทษ
นาทีนะ
ไม่เป็นไรครับแอบยากนิดนึง
อ่ะนุกจะตอบว่า
แปรงขัดพื้นค่ะ
แปรงขัดพื้น
หรอวะแต่ว่ามันเล็กไปป่ะมันแต่มันก็ยาวไง
เธอทุกคนเราจะตอบแบบว่าใช้เซนนะ
ใช้เซน
ได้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 
หนึ่งสองสาม
ฝอยขัดหม้อค่ะ
อุ้ยมันจะมีรูตรงไหนวะพี่แม่
อะไรวะ
ตอบว่า
ที่ล้างขวดนม
ที่ล้างขวดนมใช่ไหมเป็นแท่งมีขน
ใช่
กำไว้ได้ในมือได้
ใช่
ตอบว่าที่ล้างขวดนมนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเปิดผ้าปิดตาได้จ้ะ
ฮะ
ก็นี่ไง
เออเนี่ยคือคิด
มันกลมๆไง
มันคือหัวไม้ม็อบ
โอ้ย
ก็จะไปถูกทางแล้วนะอันคำถามสุดท้ายที่บอกว่าใช้ทำความสะอาดใช่หรือไม่
เออ
มันคือไม้ม็อบถูพื้นเนาะ
หัวม็อบ
ออกมาหัวม็อบใช่แต่มันหยิบออกมาโชว์ได้
อุ้ยอีกนิดเดียวเอง
ว้าว
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา
โอเคแล้วข้อต่อไปคราวนี้เราสลับตำแหน่งกันก็คือนุกจะเป็นคนคลำนะแล้วก็ให้เจษกับมิวออนเป็นคนถ่ายถ้าพร้อมแล้วสองนาทีจับเวลาค่ะ
มีความเป็นหัวกลมๆใหญ่ๆเปียกๆด้วยอ่ะ
ว้ายอุ้ยอ๋อไอ้เอ่มกินได้
กินได้กินได้
กินได้แล้วก็มีประโยชน์
โอเค
แต่ที่ว่าดีมันมีลักษณะมันมีก้านที่ที่หนาประมาณนึงแล้วก็เออมันมีหัวที่เป็นพุ่ม
กินได้อันนี้เป็นสิ่งที่กินได้สีเขียวคิดว่าใช่นะคิดว่าใช่นะคะ
เราจินตนาการนะคะข้างบนมันจะเป็นอันกลมๆแบบใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ๆแล้วก็ข้างล่างจะเป็นก้านเล็กๆอ่ะลักษณะคล้ายๆพูดได้เนาะคล้ายๆเห็ดแต่ไม่ใช่เห็ด
ๆใช่ โอเค
ชื่อสามพยางค์
เอ่อหัวตรงพุ่มของมันนั้นแข็งนะแต่ว่ามีส่วนที่เป็นอ่อนๆขนๆด้านบน
จับไปอ่ะมันเป็นก้านก้านเป็นก้านแล้วก็ตรงหัวมันจะเป็นแบบเป็นตุ่มๆนิดนึงมีความหยุ่ยๆนิดนึงแล้วคิดว่าน่าจะหั่นออกมาได้แต่นี้มันเป็นดอกใหญ่มากเลยอะค่ะ
คล้ายๆเหมือน
เป็นแบบ
เหมือนปะการังป่ะ
ใช่
หัวปะการัง
แบบสมองอะไรอย่างเงี้ย
สมอง
แต่สีเขียวนะ
ลองนึกภาพต้นไม้เนาะเออพอขึ้นไปตรงตรงข้างบนมันก็จะค่อยๆคลอดลงแล้วก็แผ่ออกเป็นพุ่ม มันคล้ายต้นไม้เลยแหละ
โอเคหมดเวลา
ใช่เหมือนกันไหมใช่เหมือนกันใช่ไหม
ได้
แต่แต่แต่ตอนนี้นึกคำภาษาไทยอยู่
หมดเวลา โอเค หมดเวลานะจ๊ะ ได้ข้อมูลไปพอสมควรทีเดียว มีคำถามในใจยังตอนนี้
ไม่มีเลยครับ
ลองถามดูลองหวานๆดูเผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่ม
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีเริ่มค่ะ
มันเป็นดอกไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เอา
สีเขียวใช่ไหม
ใช่แต่สีเขียวนะแต่สีเขียวนะ
เป็นผักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผลไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่
มันฉีกได้เหมือนกระดาษใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
มันกินได้ใช่ไหม
มันกินได้ใช่
แม่ชอบทำให้เรากินตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่การันตีเลยอันเนี้ย
มันเป็นของใช้ในบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
มีใบเยอะใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สีขาวเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ส่วนมากเป็นเขียวอ่อนใช่ไหมฮะ
เขียวมอ่ะไม่ไม่
ไม่ไม่
มันเป็นต้นไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ต้นไม้
หมดเวลา
เฮ้ยแต่ว่าบรอกโคลี
นาทีแล้วนะ
ไม่เพราะว่า
บรอกโคลีใช่ไหม
พี่เขาบอกว่าหัวเหมือนสมองอ่ะ
หมดเวลาจ้า หมดเวลาค่ะ
โอ้ my god oh my god
ลองลองนึกที่พี่พูดไปเนาะว่าพี่ตอนพี่พูดแบบกี่พยางค์ชื่อ
ข้อมูลที่ได้มีอะไรบ้าง
คืออ่ะผักเป็นผักสามพยางค์ดึงออกมาได้
จริงๆนะตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยคิดออกเลยว่าคืออะไรอะ
คือยังไม่เคยสัมผัสอะไรที่หน้าตาแบบที่เขาบอกมาเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ๋อที่มันคล้ายบรอกโคลีแต่ว่าเป็นสีแบบอ่อนกว่าปะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเนโบชิตะเกะ
มัน
ชื่อว่าอะไรวะ
อะไรล่ะ
มัน
ชื่อว่าอะไรวะ
อะไรล่ะ
มันไม่ใช่กระหล่ำไม่ใช่กระ
เออมันชื่ออะไรอ่ะที่เขากินกับผัดเบคอนปะ
แดดวัน
ฮะสีเข็มทอง
เฮ้ยมันใช่แล้ว
เย่
กะหล่ำปีครับ
ตอบว่า
กะหล่ำปี
ตอบว่ากะหล่ำปลีเนาะ
ครับ
เลยจะตอบว่ามันคือ
ผักสลัด
ตอบว่ามันคือ
ผักสลัด
ห้าหกเจ็ดแปด
ดอกกระหล่ำ
โอเคตอบว่าดอกกะหล่ำใช่ไหมถ้าตอบว่าดอกกะหล่ำพร้อมแล้ว เปิดผ้าปิดตาได้จ้ะ
คืออะไรอ่ะ
มันคือบรอกโคลีเปิดค่ะ
แล้วมันใช่ที่หนู
โอ้ย
ไม่เป็นไร
ตอนแรกผมผมคิดไว้ว่าเป็นดอกเข็ม
อ๋อ
ใช่ว่า
ไปทางดอกไม้ใช่ไหมอ่าแต่นี้ก็คือเป็นพุ่ม
ฮะ
แล้วก็มีก้าน แล้วเหมือนเมย์บอกว่ามันสามารถแบ่งออกมาได้ด้วย
แบ่งออกมาเป็นพุ่มเล็กๆได้
อ่า
ให้ตายก็ปล่อยเธอไป
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
มา
มันดูน่ากลัวมากเลย อุ้ย เฮ้ย
เออ ลักษณะเป็นยังไง
จับไปแล้วเจออะไรแข็งนิ่มหรือ
มันแข็งมัน
มันแข็งครับ มันเป็นก้านก้านหลายก้าน
เป็นก้านหลาย
มันเป็นก้านเดียวอ่ะ
ฮะ
กินได้ครับกินได้
เออ
กินได้แทนไม่รู้จักแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมีขนนะ
ฮะ
มันหยิกด้วย
อุ้ยมีขนหยิกด้วยเหรอ
เอ่อที่ว่าไงข้างบนข้างบนหัวมันเหมือนแบบมีรูหลายๆรู
มีรูหลายๆรู
แต่แต่เป็นรูที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะแบบ เป็นเป็นเม็ดอ่ะใช่เป็นเม็ด
เป็นเม็ด
หลายๆเม็ด
มันเย็นค่ะแล้วมันก็เปียก
อ่ะ
มีความชื้นแฉะๆหน่อยแล้วบีแล้วน่าจะบีได้
น่าจะอะไรนะ
บีบีออกครับ
บีได้
ใช่
อุ้ย
มันมันกินได้
สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวบรอกโคลีป่ะ
ซึ่งอ่าคิดว่าน่าจะอยู่แบบ
อ่ะ
อยู่ในน้ำ
ที่ที่ที่วัด
ที่วัดครับที่วัด
เป็นเหมือนตามตาม
ก้านก้าน
ที่ธรรมชาติจะเจอในสถานที่ธรรมชาติ
สถานที่ธรรมชาติด้วยเหรอ
ในน้ำในน้ำ
อ่ะสรุปสรุปให้อยู่ในน้ำส่วนใหญ่จะเจอในน้ำ
สีเขียว
สีเขียว ซึ่งถ้าเปรียบเปยเป็นของใช้ในบ้านก็จะอยู่ในห้องน้ำ
เออ
ผมจะรู้แต่ว่าผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอยู่ดี
โอ้ยอ่ะไหนลองอธิบายทั้งหมดอีกทีหนึ่ง
เป็นยาวๆมีขนตรงโคน
อ่ะ มีขนตรงอะไรนะ
ตรงโคน
มีขนตรงโคน
หมดเวลา
โอเค
หมดเวลา
อะไรที่มันเป็นลูกแล้วมันไม่ใช่ผลไม้วะ
โอเค
อุ้ยหมดแล้วเหรอพี่
หมดเวลาจ้า ถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
ถามได้เลยจ้ะ
เป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ
ครับ
หันหน้าหรือคือดอกไม้
เป็นผลไม้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เราชอบกินใช่หรือไม่
อันนี้ไม่รู้เลย
อะไรวะ
เป็นของกินใช่หรือไม่
ใช่ครับ
คือที่เจอในน้ำอ่ะ เขาจะผุดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นตระกูลพวกของหวานใช่หรือไม่
ไม่
ไม่ใช่
ตระกูลผักใช่หรือไม่
คิดว่าใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
เคยกินไหม
เคย
เคยกินด้วยเหรอ
ครับ
เอาไว้ไหว้เวลาไปวัดเขาจะมีให้เราจ่ายเงินแล้วก็เอาไปไหว้ใช่ไหมคะ
ใช่
คิดว่าใช่นะครับตอนนี้เริ่ม
ใช่ครับ
อ๋อหรือว่า
เข้าใจถูก
ใช่
มันมันกินได้แบบดิบๆอย่างนั้นเลยไหม ใช่หรือไม่
ใช่
อุ้ยแต่ไม่ใช่ผลไม้ เราคืออะไรอ่ะ
ที่บอกเหมือนห้องน้ำใช้บวบใช่หรือไม่บวบอะบวบขัดตัว
เออเหมือนใช่เยบวบลักษณะใช่เยบวบลักษณะใช่เยบวบใช่ไหมคล้ายๆเยบวบปะ
ไม่ไม่ใช่
ไอ้ฝักบัวเหรอฝักบัวเหรอ
หมดเวลาหมดเวลา หมดเวลา
อะไรที่มันเป็นลูกแล้วมันไม่ใช่ผลไม้วะ
หมดเวลาค่ะ
ใช่แล้วแหละพี่ใบ
ได้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะตอนนี้ได้ข้อมูลอะไรบ้าง
นิ่มและเย็น
ใช่นิ่มและเย็น
นิ่มและเย็นเป็นปุ่มๆแล้วก็มีขน
ขนตรงโคนด้วย
ตรงโคน
อ่ะโอเค
ไม่รู้มันคืออะไร
ดังนั้นจะตอบว่ามันคืออะไร
หนูคิดชื่อไม่ออก
หน้าตามันเป็นยังไง
อ่ะเป็นก้านยาวๆแล้วก็จะเหมือนฝักลักษณะเหมือนฝักบัวแล้วก็จะมีเม็ด
โอเค
เป็นเม็ดแล้วก็แกะกินแกะกินกินได้มันจะฝาดฝาดสีเขียวๆใช่
อ่ะดังนั้นนุ้งจะตอบว่า
ดอกบัวที่เป็นเม็ดบัวเม็ดบัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จะตอบว่า
บัวค่ะ
ฝักบัวฝักบัว
ฝักบัวไม่ใช่อย่างนี้นะ บัวพี่พี่ใบ
ขอตอบว่าเป็น
เป็น
สตรอเบอรี่
เออพอนิ่มแต่เย็น
ไม่มีทางอ่ะ
โอเคงั้นคือสิ่งที่บอกก็คือลักษณะเหมือนฝักบัวแล้วแกะออกมามีเม็ดถ้าพร้อมแล้วเปิดผ้าปิดตาดูเลยว่าใช่หรือไม่ใช่นะจ๊ะ
ใช่ไหมใช่ไหมอยู่นี่นี่
ใช่หนูมองไม่เห็นใช่ใช่ใช่
มันเรียก
ฮะโอ้
มันคือ
จริงด้วย
บัวเมื่อกี้น้องอุตส่าห์พูดออกมา
อ๋อผมนึกว่าฝักบัวเข้าไปอ่าน
ซึ่งอันนี้มันคือที่มาของฝักบัว
เออหนูก็นึกว่าน้องหมายถึงฝักบัว
ไม่แน่ใจ
มันคือฝักบัวเลยเห็นป่ะมันเหมือน shower อะ
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าฝักบัว
เออมันคือเรียกว่าฝักบัวแต่เท่าที่นุกอธิบายมาถือว่าข้อนี้ถูกนะจ๊ะ
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา
และตอนนี้เราทำถึงข้อสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
อ๋อ
ว้ายอุ้ยอะไรอ่ะว้ายอุ้ยอะไรอ่ะ
เหนียว
เหนียวนุ่ม
นุ่ม
เป็นเอ่อ
feel แบบเจลาตินเจลาติน
เจลาติน
พุน
มันเป็นลักษณะเหมือนแบบนิ่มนิ่มเลยนะ นิ่มแล้วก็มัน แล้วก็
นิ่มและมัน
ใช่เหมือนเหมือนเราจับมันหมูอ่ะ แต่มันไม่ใช่นะ
แล้วทำไมคนเราต้องจับมันหมูด้วย
texture เหมือนมันหมูค่ะ texture เหมือนมันหมูค่ะ
โอเคโอเค
เอ้ยหยุ่ยอ่ะมีความหยุ่ยมาก
เอ่อลักษณะถ้าถ้าเกิดถือทำตอนนี้ลักษณะจะคล้ายๆกับขนมปัง
เออ
ไม่ใช่ขนมปังนะ
อ่าฮะ
เวลาถืออ่ะ
เหมือนขนมเลยอ่ะรูปประพันธ์มีความหยุ่ยแล้วเป็นชิ้น มันมาเป็นก้อนใหญ่ ๆ เลยลูก แล้วก็แต่ว่าเหมือนเขาหั่นมาเป็นชิ้นเล็ก ๆ ย่อย
เป็นก้อนสี่เหลี่ยมที่ค่อนข้างหนา หนาประมาณหนึ่งนิ้วอ่ะ หนาประมาณหนึ่งนิ้ว
โอเค
ๆ มีความลื่นๆ มันๆ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม
เป็นขนมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ยมันหอม
อ๋อมันหอม
มันหอมแบบขนมอ่ะเออมันมีกลิ่นอ่ะ
มีความเป็นชั้นนิดนึง ใช่ไหมเหมือนมีความเป็นชั้น แล้วก็มีความหยุ่ย เนี่ย ใช่ หยุ่ยมาก
ค่ะ โอเคหมดเวลาจ้า หมดเวลาค่ะ
อะไรนะขนม
ดมมือ
หอม
ใช่เลย
มันหอม
ใช่เลย
มันหอม
หนึ่งนาทีสำหรับ yes no question พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ส่วนมากเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่
มันเป็นของหวานใช่หรือไม่
ใช่
ทำไมอะผมไม่ได้นี้เลยไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นของหวานใช่ไหม
ขนมไทยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติเป็นชั้นๆป่ะครับ
ชั้นชั้นไหมก็ก็
ใช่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 
มันคือที่เวลาคนเขาจะเอาครีมมาบีบใส่ปะ
ไม่ใช่
ของจองกับกระเบื้องไหมครับ
ของของจะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เป็นขนมไทยใช่หรือไม่
ใช่
รสชาติหวานอย่างเดียวป่ะครับ
หวาน
หวาน
เดียวแหละ
โอเค
หวานหอม
หวานหอมหอมหุ่น
เอ่อของอันนี้มันมีคำว่าขนมในชื่อไหมครับ
มีค่ะ
มีหลายชั้นใช่หรือไม่
โอ้ไม่แน่ใจอันเนี้ยแต่คิดว่าใช่นะ
เออเดี๋ยวก็คำถามต้องถามเวลาเหลือต้องถามให้หมดเออสามารถฉีกได้หลาย ๆ ชั้น
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคคิดว่าผมว่า
ได้แล้วนะ
มันต้องได้
โอเคอันนี้ได้คำตอบก่อนหมดเวลาด้วยซ้ำและน่าจะมีคำตอบที่อยู่ในใจแล้ว
สี่เหลี่ยมหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่
หมดเวลาหนึ่งนาทีจ้าหมดเวลา คิดว่าคืออะไรคะ
ขนมชั้นครับ
คิดว่าคือขนมชั้นมิลออนคิดอย่างเดียวกันไหม
คิดอย่างเดียวกันเลย
เราตอนแรกตอนแรกผมสับสนระหว่างขนมเปียกปูนกับ
ขนมชั้น
เพราะว่ามันมีความเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ว่าพอบอกว่าอ่าสีเขียวส่วนมากแล้วก็แบ่งกินได้แล้วก็แบบมีกลิ่นใบเตยแล้วก็เหนียวด้วยอะไรเงี้ยแล้วขนมเปียกปูนมันไม่ค่อยใช่แบบนั้นไง
ใช่
ใช่
ก็เลยจะตอบว่า
หนึ่งสองสามขนมชั้น
แล้วคำตอบของจูเนียร์คือ
ขนมชั้นครับ
ขนมชั้นทำไมดูไม่มั่นใจวะตอบว่า
ขนมชั้น
อ่าถ้าตอบว่าขนมชั้นเดี๋ยวจะให้เปิดผ้าปิดตาออกมาแล้วดูว่าใช่หรือไม่นะถ้าพร้อมแล้วเปิดผ้าปิดตาได้จ้ะขนมชั้นถูก
ยา
ขนมชั้นถูกต้องจ้า
เก่ง
ขนมชั้นถูกต้อง
เก่งมากค่ะ
เก่งมากนะนี่เป็นขนมชั้นใบเตยส่วนมากก็จะมีเป็นสีเขียวเดี๋ยวนี้เขาก็ทำเป็นรูปร่างหน้าตาหลากหลายเป็นกุหลงกุหลาบอะไรก็มี
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา
เป็นยังไงบ้างวันนี้ขอถาม ATLAS หน่อยว่ามาทำ challenge ครั้งแรกกับตู้ซ่อนหมี
เอาจริงต้องบอกว่าสนุกมากเลยครับคือเอาจริงเรามาเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ได้มาทำงานเหมือนไม่ได้มาถ่ายรายการ
มาเล่น
มาเล่นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เป็นเกียรติมากเนาะเพราะว่าบางเกมเราเห็นแบบแต่ใน YouTube อะไรเงี้ยเห็นพี่เขาคิดคอนเทนต์กันแล้ววันนี้
ได้เล่นจริงวันนี้เราแบบได้ได้รู้แล้วว่าแบบคนอื่นเขาเล่นมันรู้สึกยังไงสนุกขนาดไหน
ผมไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกยังไง
รู้สึกตัวเองโง่มาก
สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าผมชอบมากตั้งแต่แบบทำงานมารู้สึกว่าอันเนี้ยสนุกมากแบบ ไม่เคยเล่นอะแล้วคือมันสนุกแค่นั้นแหละ
ใช่
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ใช่
เชื่อแล้ว
แบบ
จริงอ่ะ
สำหรับผมคือแบบ เราไม่ได้มีโอกาสเล่นเกมอะไรอย่างงี้ในแบบเดินสายอะไรอย่างงี้เนาะแต่วันนี้มาแล้วเหมือนแบบได้โชว์อีกซ้ายหนึ่งของพวกเราก็สนุกดีครับผมใช่
อ่ะก็คือ ม่วนๆ joy ๆสนุกกันนะคะ แล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่ ATLAS มาเนาะอ่าเดี๋ยวฝากผลงานหน่อยเห็นว่ามีซิงเกิลล่าสุดใช่ไหมคะอ่ะ
นี่นะครับก็คือซิงเกิลล่าสุดของเรานะครับก็คือเธอมีความหมาย My Treasure เป็นเพลงที่ สี่ ของอัลบั้มเรานะครับก็ถ้าใครสนใจก็ไปฟังได้เลยครับใน YouTube ตอนนี้ปล่อยแล้ว แล้วก็ทาง
ทุกสตรีมมิ่ง
ใช่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ตอนนี้เรามีอะไรบ้างนะจูเนียร์ตอนเนี้ย
อัลบั้มครับผม
ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกของเรา
ใช่ก็เป็นก็เป็น
Journey ครับ
ใช่ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้ได้แบบทุกคนได้ pre-order ไปนะครับสำหรับตอนนี้ยังทันอยู่
ยังทันอยู่แล้วเหมือนว่า
ไหมไม่รู้แต่ว่าสามารถเข้าไปจับจองได้ที่ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Shop
อ่า
ดูจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด
แชร์
ดูดูตู้ซ่อนหมีแล้วก็ไปดู ATLAS ด้วยติดตามด้วย
ทางทีมงานตู้ซ่อนหมีก็จะขึ้นไอจีพวกเราเด้งเด้งเด้ง
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ครบเลยนะคะทุกช่องทาง
แล้วก็จะเริ่มเห็นการก๊อปคอนเทนต์เกิดขึ้น
อ่า
คือ ATLAS
ไม่เขาเขาหน้าชวนตู้ซ่อนหมีไปเล่นด้วยได้นะ โอเควันนี้ขอบคุณ ATLAS มากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วเหมือนว่าตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยทยอยใกล้จะส่งแล้ว
เฮ้ย
ส่งเลย
ส่งกลับ
ส่งกลับส่งกลับกลับเพราะว่าไม่ผ่าน คิว ซี
แผ่นหักบ้างอะไรบ้าง
ไม่มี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 
ลูกชอบคุยแก้เหงามาก
เหมือนกันอ่ะเริ่มเลยเหรอห้าหกเจ็ดแปด
อยากกอดแค่ไหนก็
จะสนิททำตัวสนิทไปวันวัน
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าเธอให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงไม่เคยแย่งเธอ